สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนื่องด้วยนะครับมี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาเยอะแล้วก็ทักมาหลังบ้านเยอะวันนี้นะครับผมก็เลยสายตรงนะครับหาน้องชายผมน้องจักรีแบ่งปันรอยยิ้ม เอฟ ซี ครับสักครู่หนึ่ง เอฟ ซี ครับตอนนี้ก็อยู่ในสายของจักรีแบ่งปันรอยยิ้มนะครับนะมาให้จักรีได้อธิบายครับนะว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้จักรีเป็นไงบ้าง
ครับ สบายดีครับพี่
สบายดีเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับน้อง
อยู่ทำงานอยู่บางจากอำเภอไชยวานครับ
อ๋อทำงานอยู่ปั๊มบางจากอำเภอไซวาน
ใช่ครับ
อุดรเนาะ
ใช่ครับพี่
อ่ะแล้วเพจเพิดน้ำพงน้ำพริกได้ขายอยู่ไหม
ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยครับแล้วก็ Facebook ก็โดนปิดไปเราประมาณสองรอบ
อ๋อโดน Facebook เพจใช่ไหมหรือว่าไง
ใช่ครับเฟซกับ Facebook เนี่ยก็โดนปิดไปสองรอบ
โดนปิดไปสองรอบ
ใช่ครับ
ไม่คิดที่จะมาทำ YouTube เหมือนเดิมเหรอ
โอ้ที่ผ่านมาผมนี่วิเคราะห์แล้วก็โดนคดีไปประมาณเยอะก็เลยว่าจะหยุดพักสักปีหนึ่งสองปีกันพี่
อ๋อวิเคราะห์
ใช่ครับ
วิเคราะห์โดนคดี
ก็ตอนโดนคดีไปประมาณห้าคดี
อ๋อโดนคดีไปประมาณห้าคดี
ใช่ก็เลยว่าขอแบบ มันมันรู้สึกยังไงพี่อิ่มตัวแบบว่าเราทำแล้วก็เราโดนคดีที่ผ่านมาใช่ไหมครับเราก็เลยว่าเฮ้ยจะพักไปก่อนสักสักพักหนึ่ง
คือพูดง่ายๆคือรู้สึกเบื่ออิ่มตัวแล้วก็เงินที่เราทำ YouTube มามันก็มาเสียค่าคดีหมดพูดง่ายๆค่าทนายค่าเดินทางค่ากินค่าอะไรมัน
ใช่ใช่ใช่พี่ ค่าใช้จ่ายโอ้โห
มัน ค่าใช้จ่ายมันไม่คุ้มใช่ไหม
ก็เลยว่าก็เลยพักไปก่อน
ก็ทำคอนเทนต์อื่นไง
ไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่ามันรู้สึกยังไงก็มันมันอิ่มตัวพี่ก็เลยก็เลยแบบว่าทำงานอยู่ใกล้ๆบ้านก่อน
อืมทำงานอยู่ใกล้บ้านก่อนเอาเอาที่เราสบายใจก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากลับมาลุยกันใหม่
ใช่ ใช่พี่
เออน้ำพริกไม่ทำแล้วเหรอน้ำพริก
ทำอยู่ทำอยู่
น้ำพริกทำอยู่อ่ะเดี๋ยวพี่ว่าแน่อาจจะรับน้ำพริกน้ำพริกเองมาขาย
ได้ได้พี่
ได้ไหมเหมือนชุด
เป็นพวกน้ำพริกแจ่วบองน้ำพริกอีสานบ้านบ้านเราอ่ะ
อ๋อน้ำพริกแจ่วบองน้ำพริกสามบ้านเราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับมันเป็นแบบสุกเนาะพี่
ทำไมเราไม่ไลฟ์ขายของอ่ะ
ว่าจะกลับมาไลฟ์อยู่พี่
ก็มาไลฟ์ขายของก็ได้
เพราะว่าคน คนจะว่าเอ้ยจักรีหายไปไหนก็เลยว่าเอ้ยจะกลับมาไลฟ์พูดคุยเล่นๆวันละสามสิบนาทีสามสิบนาที
เออมี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์อยู่จักรีพี่ได้ข่าวใครพูดรู้จักรีตายแล้วจักรีตายแล้วสรุปตายยังยังไม่ตายใช่ไหม
โอ้ยังมีชีวิตอยู่พี่วันไหนมาอุดรก็นัดได้นะพี่
อ๋อเนี่ยไปเที่ยวอุดรโทรหาอยู่อยู่อำเภอเมืองเลยป่ะหรือว่าอำเภออะไร
ได้ได้ อยู่อำเภอก่อนก่อนไปเส้นคำชะโนดบ้านดุง
อ๋ออยู่อำเภอก่อนไปคำชะบ้านดง
ใช่
ตอนนี้ก็เป็น
ออกมาจากสกล
อ๋อเอามาจากสกล
ก่อน ก่อนถึงอุดรจะเป็นอำเภอไชยวานแล้วก็หนองหานนี่พี่สว่างแดนดินใกล้ๆกัน
อืมก็ใกล้ๆกับกับกับทางจำปาดงก็ไม่ได้ไกลกันนะ
ใช่ใช่
วานอนอยู่กับสว่างสว่างพวกนี้ก็ไม่ได้ไกลกัน
โอ้ไม่ไกลกันพี่ก็ประมาณร้อยโลได้
อืม พอดี เอฟ ซี หลายคนก็เป็นห่วงคิดถึงก็เลย โทรมาสัมภาษณ์เห็นเองทำคลิปอยู่แล้วก็มี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ไลน์มาหาพี่ให้โทรหาจักรีหน่อย ทำอะไรอยู่ก็ดีนะถ้าพี่ถ้าพี่ถ้าเองกลับมามันก็ดีมันก็จะไม่ไม่เหงา แล้วไปไปพลาดคดียังไงอ่ะ
ใช่ครับก็เลยว่าจะกลับมา ไลฟ์สด
อืม กลับมาไลฟ์สดเราก็พูดของเราเราก็พูดในแนวของเราเราก็เล่านิทานไปในของเราไปไม่ต้องไปเอ่ยชื่อใครสิ
ก็เลยว่าจะกลับมา แต่มันก็ได้ประสบการณ์นะพี่ที่ผ่านมาก็เลยทำให้เราแบบว่าได้แต่ก่อนเราไม่ได้รอบคอบใช่ไหมก่อนที่เราจะทำอะไร
อืม
เราว่าเราพูดไปเลย ไม่ได้คิดถึงผลที่ตามมาแต่ตอนนี้มันก็เลยว่าเอ้ย ถ้าผมจะกลับมาผมก็แบบว่าได้รอบคอบได้ความรู้อะไรมากขึ้น
ใช่เรา
ประสบการณ์บทเรียนมากขึ้น
เราก็ได้ประสบการณ์มากขึ้นที่มาที่ผ่านมาคือบทเรียนราคาสูงของเองบทเรียนราคาแพงก็เราก็เล่านิทานสิเล่านิทานของเราไม่ต้องเอ่ยชื่อใครเล่านิทานไอ้
ใช่ แต่ก่อนรู้แต่ก่อนไม่ได้คิดเลย พูดพูดพูดไปเลยล่ะไม่ได้คิดว่าผลที่ตามมามันจะมี
อืมเพราะว่า มันมันมันมีผลตามมาอยู่แล้วแหละคือคือไปเอ่ยชื่อเขาตรงๆมันก็เข้าข้อเขาเล่นแน่แหละ ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับผม
มันเข้าข้อหมิ่นประมาทหรืออะไร
ใช่ครับ
เขาเขาเล่นเราแน่เพราะฉะนั้นเราก็มาเล่านิทานสิไม่ต้องไปเอ่ยชื่อใครเราก็เราก็เล่าวิจารณ์ข่าวอื่นก็มีเยอะแยะ
ใช่
มีหลายคนก็
หลังจากที่เห็นตัวก็เลยว่าจะกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งครับ
กลัวกลัวไอ้โล้นป่ะ อันนี้นี่อันนี้หลายคนถามมากลัวหรือไม่กลัวหรือว่าไม่อยากยุ่ง
โอ้ ไม่อยากยุ่งเลยพี่ก็เล่นผมไปเลย
ไม่อยาก
<laughs> กว่าจะจบเนี่ยเพิ่งไปรายงานตัวมา
<laughs> ไม่อยากยุ่ง เออเพิ่งไปรายงานตัวมาไม่อยากยุ่งใช่ป่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
โอ้เล่นผมไป
เดี๋ยวพี่
เล่นค่าศาลผมไปสองหมื่นเลย
เดี๋ยวพี่ไปเบิร์ดกระโหลกไปเองอยู่เฉย
เล่นค่าศาลผมไปที่แรกเขาเรียกค่าเสียหายเลยพี่แล้วก็มันมันสูงเกินไป
<laughs> ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเดี๋ยวเข้าข้อเดี๋ยวพาพี่เข้าข้อด้วย
แต่ว่าเรื่อง
<laughs> ไม่ต้องพูดอันนี้เรารู้กัน
เขาเล่นพี่ด้วยนะ
ฮะ
เดี๋ยวเขาเล่นพี่ด้วยไหมเนี่ย
เออเดี๋ยวไม่เป็นไรเราเราเล่าเราสัมภาษณ์กันมันก็เป็นเรื่องเรื่อง
มัน มันมันมันก็ผ่านมาละ
อืมมันผ่านมาแล้วโอเคก็ขอให้น้องสู้ๆแล้วกันแล้วก็เดี๋ยว
โกรธเกลียดกัน ได้นะ
พี่ว่าเดี๋ยวหาอะไรมาขายน้องวันหนึ่งได้เอาสามร้อยห้าร้อยก็ยังดี ไลฟ์สด
แล้วพี่ มีโอกาสมาเล่นอุดรนะพี่
ได้แต่มีโอกาสเดี๋ยวพี่แวะหาพี่โทรหา พอดีมีพอดีมี
ได้ได้
เอฟ ซี เขาคิดถึง เมื่อก่อนนี้ต้องจักรีแบ่งปันเรายิ้มก็เป็นช่องช่องหนึ่งที่ที่
อืม
เอฟ ซี พอตอ เอฟ ซี หลายคนก็ให้กำลังใจแล้วก็ติดตาม
ผมสู้ชีวิตมา
สู้มากเองสู้ชีวิตมาก
เพื่อพี่
นะก็มีอะไรก็สู้ๆเด้อ
ได้ได้ครับพี่
เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวพี่โทรหาหลังบ้านเดี๋ยวพี่ดูดูว่าจะเอาน้ำพริกเองมาขายด้วย
ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวช่วยกัน
ได้ได้
โอเคสู้ๆต้องรักสู้ๆครับ
ครับผม
ครับครับครับ นะ จักรีจักรีก็เป็น YouTube ช่วงนั้นฮอตมาก <laughs> ฮอตมากสิครับฮอตมาก นะครับจักรีช่วงนั้นก็โอ้โหโดนคดีฟาร์มนี่แบบ คือโดนคดีฟาร์มแบบ หนักหน่วง หนักหน่วงเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นกำลังใจให้น้องครับเป็นกำลังใจให้น้องครับ นะครับเป็นใจเป็นกำลังใจให้ให้น้องจักรีนะสิครับก็ มันมันพลาดกันไปได้คือน้องผมเข้าใจความรู้สึกน้องนะคือแม่งโดนคดีเยอะคือเงินที่ได้มาจากการทำ YouTube นะครับก็เอาไปจ่ายค่าทนายค่านายเหมือนผมนี่แหละ ได้เงินจาก YouTube มาก็ไปจ่ายค่านู่นค่านี่ค่านายมัน มันก็ได้กินได้ใช้แล้วก็ได้จ่ายค่าทุ่งค่าทนายมันก็ไม่ได้เยอะ เอฟ ซี นะครับเนาะ มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ก็ เราได้เราได้ทุบมันไม่ได้เยอะนะครับ เอฟ ซี ครับแต่รายรายจ่ายเรามันเยอะนะครับก็ ก็สายตรงหาน้องนะให้ เอฟ ซี คนสบายใจครับน้องน้องก็ น้องเขาไม่กลับไม่ต้องมาฟาดหรอกทำข่าวอย่างอื่นก็ได้ทำข่าว อย่างอื่นก็ได้ผมบอกเลยว่าเข้ามาในวงการนี้มันค่อนข้างที่โหดร้าย ถ้าใครไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมพวกนี้โดนเลยคือทุกวันนี้โลกโซเชียลมันพลาดฟ้องเลยครับใครพลาดฟ้องเลยนะครับ ผมบอกให้ตอนนี้นะครับใครพลาดฟ้องนะเพราะฉะนั้น น้องจักรีจะกลับมาตรงนี้พี่ไม่แนะนำให้น้องกลับมาหรอกแต่ว่าแนะนำให้น้องไปทำ ข่าว ข่าวอย่างอื่น ดีฟ่า ครับข่าวทั่วไปอาจารย์บุงอาจารย์เบียร์หรือคนที่ที่คนอื่นเขาทำอย่างเงี้ย อาจารย์บุงอาจารย์เบียร์อะไรเงี้ยแล้วก็หลายๆข่าว นะครับน้องตอนนี้น้องก็ทำงานอยู่ที่ปั๊ม นะครับแห่งหนึ่งนะที่ที่อุดรน้องก็ลำบากอยู่ นะครับ นะ อ่ะโอเคครับ หลายคนก็จะได้หายหายข้อสงสัยเนาะ ว่าน้องหายไปไหนครับนะทุกท่านน้องก็ นี่แหละครับ